แปลว่าอะไรนะ ผมรักคุณเหรอ
หิวข้าวอ่ะ
ผมไม่มีอะไรเลยทุกคนคือพอมาไลฟ์เพื่อแบบว่าเผื่อทุกคนอยากจะเอาไปแบบเล่นในแฮชแท็กอะไรกันเอง
เอ้ยแฮชแท็กอะไรเนี่ยวันเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชมพู่สวัสดีครับก็กดตะกร้าได้เลยไม่มีอะไรของ
ไม่มี
ไม่มี
อุ้ย 4,000คนว่างเหรอฮะไม่มีอะไรทำกันเลยเหรอครับวันนี้วันพุธนะครับทุกคนควรต้องทำงาน
วันนี้แฮชแท็กอะไรอ่ะ 4,000 4,000
ยังไม่พักเที่ยงนะครับทุกคน
5,000คนดูละ
ยังไม่พักเที่ยงนะครับสวัสดีครับยังไม่พักเที่ยงนะฮะต้องไปนี่ก่อนนะทุกคน
แบบถ้าจะลินปุยตรงที่ไปลินปุยเพราะว่าอยากจะล้างปุกเรียง
แปลออกหมดเลยคนข้างในอ่ะเขาแปลให้ด้วย ผมแปลได้นะ ว่างเพื่อพี่อยู่เลยแอบเจ็บโอ้ย ผมแค่มานั่งเก๊กหล่อเฉยวันนี้หน้าผมดีเสียดาย วันอื่นผมแปลกๆ
เฮ้ย
คุณเป็นทั่ว
ผมที่หมายถึงตัวผมหรือว่าผม
ทรงผมมันแปลกๆวันอื่นวันนี้ดีไง
วันนี้ดีอ่ะ
วันอื่นแปลกๆ
10 วันดีกี่วัน
10 วันดีครึ่งวัน
10 วัน
อ๋อโอเค
6,600 คนเดือนหน้า ผมปล่อยอัลบั้มนะครับยังไงช่วยส่งปลาวาฬให้คนละตัวด้วยฮะ
เอ้ย
เป็นกำลังใจให้
ปลาวานมันเท่าไหร่ปลาวานกี่บาทอะ
ไม่ 3,000
ทุกคนผมมีตังค์กลับบ้านมาทำงานไม่มีตังค์กลับบ้าน
แพงสุดอ่ะ อุ้ยได้ปลาวานมา
ทุกคนผมมาทำงานไม่มีตังค์กลับบ้าน I come here for work but I have no money to go home to
ดาไลฟ์ แข่ง
อะไรนะ
go back home อ่ะพีทเซ็นสติกเกอร์
แล้วอันนี้เท่าไหร่สีส้ม
ไม่อันนี้
โอ้ยโซน่าสงสารตัวเองจังเลยทุกคนโอ้ย โอ้ย pity
มาเร็วเดี๋ยวพี่อู๋จะไลฟ์
How pity ต้าอู I have no money
หน้าพีเอตี หน้า พี
to back home อ่ะ I จะเรียก Honda มารับอ่ะ Yes ทุกวันนี้เวลาเรียกรถเรียกแอปพลิเคชันมาถ้าไม่ใช่ Honda ผมปฏิเสธ
เชื่อเพราะว่าถ่ายไม่ได้
สุด
เชื่อ เชื่อเพราะว่า
เห็นมาแล้ว
เราเห็นมากับตา
แล้ววันนั้นอ่ะพี่รู้ป่ะมอเตอร์ไซค์คันใหญ่อ่ะผมให้เขาจอดกลางทางนะ
อ่า
เพราะมันใหญ่มากแล้วมันเหมือนรถใหญ่เลย
เอาเหรอ
ผมพี่ขอบคุณครับพี่ส่งแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งวินต่อ
เอา
มันไปไม่ถึงสักที
เออก็จริง
แล้วมันแทรกไม่ได้อุ้ยเมียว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 
มันแทรกไม่ได้
เร็วส่งตุ๊กตาเร็วเดี๋ยวเล่นอะไรให้ดู เร็วเดี๋ยวเล่นปลาวาฬเดี๋ยวทำเป็นปลาวาฬให้ดูเร็วทุกคนมาดิ ไม่ได้หลอกเอาจริงๆเดี๋ยวทำให้ดู ทุกคนมาแล้วเมีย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 วสวัสดีแมว
นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โห
ขอด้วยขอบปลาวาฬหน่อย ปลาวาฬ
จะเห็นแมงกะพรุนกับ mermaid อันนี้ปลาวาฬขนาดนี้แล้วเนี่ย
ปลาวาฬ
โอ้ยคุณจะบ้า
thank you for วานนะไอจุ่มไป3ทีเลย ปลาวาฬ thank you so much ใครอยากดูดาราเล่นตลกมาแล้วส่งมา
ตาย
ล้อเล่นไม่ต้องส่งมาผมแกล้งเล่น
ทุกคนพอแล้วนะ
ทุกคนพออุ้ยอุ้ยโดนไหลอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยสบายจังเลยโอ้ยปวดไหล่อุ้ยบังบังบังเฮ้ย ฝากตัวรับใช้หน่อย เฮ้ยถ้าเป็นปืนเมื่อกี้ผมจะฝากตัวรับใช้นาย
ว้ายปะการังมา
ทำอะไรอ่ะ
ปะการังเป็นปะการังเป็นปะการังเป็นสาหร่ายเป็นสาหร่าย อ่ะเป็นอะไรวะ
เป็นอะไรไม่รู้
เออเป็นปลาอยู่ในปะการังนี่ชีหมุนเลยน้อง ชีไม่เอาใครเลยนี่ชีหมุนรอบว้ายนกบินหมุนหัวเลยน่ารัก
อุ้ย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 ต่อยอ๋อ หน้าบวม หน้าบวม
เฮ้ย
หน้าบวม
มีอะไรให้เล่นอีกอ่ะ
เหนื่อยอ่ะทุกคนเช้าด้วย
จริง ว้ายสวนสัตว์ยีราฟ อีทำอย่างนี้
ใครโทรมา ใครโทรมาก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ คนกำลังหารายได้กลับบ้านอยู่ สวัสดีครับพัสดุมาส่งครับ ชัวร์ Ti amo thank you
จบ ไปขับบอกว่าจบ
เห็นไหมวันนี้หน้าผมดีดู จริงหน้าผมไม่ค่อยดีนะครับต้องขอขอบคุณมักเน่ที่ทำให้หน้าผมดี จริงหน้าผมแย่มากผมต้องการผลิตภัณฑ์บำรุงหน้ามากผมก็เสียไปหมดเลย
โอ้
โอ้โหมันเหมือนรู้ว่ากูกำลังพิมพ์ขายอยู่
<coughs> ผมกำลังเสีย
โห
นี่
ผมอุ้ยอุ้ย เป็นหมา
มา
เป็นหมา
เข้าใจเลยนานๆที่ตื่นเช้า
เช้ามากอ่ะ
ขอ
เฮ้ยรวยเว้ยปิ้ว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  รักนะครับทุกคน
พี่ปิ่น
ดีมาก
จ๋า
ต้ามีส่งงานมาให้หนูเดี๋ยวหนูส่งให้พี่ปิ่น
งานอะไรจ๊ะ
ขายงานกันตรงนี้ไปเลยในไลฟ์นี่แหละ
ใครสนใจพรีเซนเตอร์ติดต่อได้
มังกร
ไหนวะ
อ๋อมังกรอยู่ในปน้ำว่ะ
อุ้ยโอ้มังกรอยู่ในอันนี้
โอ้ยอย่าตีหัวเนี่ย เหมียวอย่าตีหัว
ทำไมพวกแกถึงชอบดาราเล่นตลกวะกูไม่เข้าใจ
อะไรความรัก
ปิ่นส่งไปแล้วนะ
ว้ายมีหมีอยู่ข้างหลัง
น้องประดาว
อุ้ยส่งจุ๊บมัวลูกโป่งโบก
อุ้ยหมา
บอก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 
เหนื่อยอะทุกคน
ทำอะไรฮิปโปโปเตมัส
สนุกเลยดิ ใส่พวงมาลัย ให้ฉันงามหน่อยว่าเธอ
บุษบาดวงตา
เหนื่อยวะ เหนื่อยกว่าทำงานอีก หล่อไม่เหมือนพี่ต้าอู่เลย
อ้าว
นี่พี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะเห็นไหมอุ้ยอุ้ยครับครับครับกาแล็กซี่ กาแล็กซี่
อุ้ยปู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 มาแล้วมาแล้ว
ทำอะไร พี่ผมจะตีลังกาของกาแล็กซี่ผมจะตีลังกา กาแล็กซี่
อยากเห็นเปกาซัสเหรอ
พี่ผมเหนื่อยแล้วพี่
อย่าไอ้งูอย่า
พอแล้วเหนื่อย
ไม่เห็นมีใครส่งเปกาซัสมาเลย
อุ้ยมีลิปเมเบลีนด้วย
มาหมวกสิเลย
ฝากตัวรับใช้นาย ฝากตัวรับใช้นาย ปังมากกินไม่ออกอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไหนบอกไม่มีสมาธิตัดคลิปอะ
ปวดหัว
อะไรกินนะจินเดอเรลล่า
ปวดหัวแล้วตอนนี้
อุ้ย
อุ้ยโบน่ารักจัง
ลิปเมเบลีนเมเบลีนนิวยอร์ก เฮ้ยขอลิปเมเบลีนได้ไหมฮะ อ้าวโอโตโอโตโอโต เมเบลีนนิวยอร์ก
อุ้ยโดนไข่ล้าน
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองข้ามจำ
ฮัลโหลคุณวีเปิดดูไลฟ์เลยนะคะน้องขายของอยู่
ฝากตัวรับใช้นาย ขอ ในพลังของบนโลกงามงามเบดี้ โอ้ตายอายวะเนี่ย คนนี้เป็นคนที่ร้องเพลงละลายจริงหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นป๊อป
อะไรอ่ะ C William S Concept Perform Yes ตลกมาก ปัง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  เหงาเหงา จริงๆเมื่อวานนะอยากจะเมาเรื่อง S ให้ฟังอยากฟังไหมแชร์ไปให้ถึงด้อมวิลเลียม
ขอเปกาซัสก่อนหนึ่งตัว
S ปีกษัตริย์ก็หนึ่งตัวเดี๋ยวเล่าให้ฟังกดใจมาเลยพี่กดใจมาเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่อง S ให้ฟังกดใจมาเลยพี่ กดใจมาเลยถ้าใครอยากฟังเรื่อง S นะฮะ กดใจมาเลยส่งปีกษัตริย์มาครับส่งปีกษัตริย์มา
หยุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในห้องนี้มีดารา สวัสดีครับใช่ครับ
ลงไปแล้วจ้า
ใครอยากดูหน้าดาราในห้องนี้ส่งปีกษัตริย์มาฮะ
เอ้ย
ขอให้เป็นอะไร
ขอยืมใช้งาน
หยุด
ค่ะ
หน่อยครับ เป็นมิตรมาก
มิจฉาชีพค่ะ
แล้วเราไม่เฉลยด้วยว่าใคร
จริง
จริงและเราไม่ให้ดูด้วย
ใช่
ปักตะกร้าได้เลยนะครับเดี๋ยวตะกร้าจะเป็นสินค้าซื้อฟรีนะครับไม่ได้ของราคาประมาณ 1,000 บาท I can't believe I met you in a person. Ooh yeah I can't believe I am a person.
อืม
กาแล็กซี่อีกแล้วพอแล้วพี่ ผมอายเขา พอแล้วพอแล้วคนอื่นเยอะไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายสู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะครับ <clears throat> Thank you so much for watching this live. ไม่มีข่าวสารแล้วชาว โอ้ ตึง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 
กลางร่ม
แก้วหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
茶几好喝，真的好喝，因为在中国
แก้วอย่างนี้
我喝过，很好。ขอให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไป
มันหมุนอะไร
พอแล้วทุกคนผมไม่ได้เป็น NPC นะ 8,000 คนฝากด้วยนะครับผม next month I'm going to release my new album. It's gonna be like a very very very
เพลงเลิศคืออะไร
news for me and songs very good and I have like
จริง
I cannot but more than one, more than one, okay.
วันนี้เราก็จะมา spoil เพลงกันค่ะ
เป็นนอนนี่แหละจ้าพี่บอล
นี่คือ spoil เพลง
เอ้ย
ลำตัด
ชอบกินถั่วค่ะ ถั่วตัด มันแอคอะไรวะ
เจอกันนะครับ
มันแอคอะไรวะลำตัด
วันนี้ยังไม่ได้ค่าอุ๊ยสวัสดีครับวันนี้ยังไม่ได้ค่าสไตลิสต์เลยเพราะค่าสไตลิสต์แพงมาก
จริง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 
จริงครับ
อุ้ยมีมงกุฎด้วยอ่ะ
จริง ข้าวสารอีก แพงจริง
Maybelline New York
เออ
ไปเถอะยังไม่มีเปกัสซัสเลยไปดีกว่า
<laughs> ไป xin chào xin chào
ไม่เลย
เปกัสซัส
xin chào อ๋ออยากฟังเรื่องพี่เอสเหรอ คือเมื่อวานนะครับ นัดทานข้าวกัน นัดทานข้าวกันครับ แต่ว่าคุณเอสนะครับ ก็คือแบบติดธุระทันที
เราลอง
อย่าเพิ่งบอกเอสนะ ความโชคดีก็คือ เอ้ย เราแบบ
ซึ่งเอสก็ไม่รู้นะเรื่องนี้
ว่าพี่กันนะ
คือผมเนี่ยซื้อเค้กเอาไว้จะเซอร์ไพรส์เอสอย่าเพิ่งบอกเอสนะ รอถึงวันนั้นก่อน ถ้าบอกนะ
เอาเฉพาะที่สำคัญ
โทษทุกคนเด็กนี้เลยอ่ะไม่มาอะไรอีก แต่ผมจะบอก เป็นอยากบอก เพราะ
อ่ะก่อนเล่าเรา
ผมซื้อเค้กไว้อ่ะก่อนเล่านะพักโฆษณาแป๊บนึงเติมลิปก่อน
เติมเติมเติมอ่ะเติม ปากแห้งละ
คุณลูกค้าเห็นไหมล่ะ ลิป Maybelline นะสีอูสีสวยมาก
เมมโมรีอะไร
นิวยอร์ก
เออ
Maybelline นิวยอร์ก
ช่วยกันทำงานเวอร์ธุรกิจครอบครัวอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไร
เห็นไหมดูปากสิครับ
มันยังไง
Look at my lips.
อย่าลืมน้ำกลับบ้านคุณยายอย่าลืมน้ำกลับบ้าน
เฮ้ยสิเห็นไหมล่ะ
มีคนถ่ายช่วยใช่ไหม
อ๋อโอเค ก็คือผมซื้อเค้กมา รู้ไหมเค้กราคาเท่าไหร่
ให้เขาบอกตัด
เค้กราคา 4,000 บาท
เท่าไหร่นะ
4,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้ากดตรงตะกร้าตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับเอส donate เงินมาให้ครบ 4,000 บาท
แล้วเราจะส่งเค้กให้กับคุณทันที
เดี๋ยวละคุณเอาเค้กนี้ไปเลยเดี๋ยวผมซื้อเค้กใหม่ เพราะว่าเค้กเก็บได้1วันเท่านั้น ตอนนี้มันอยู่ในตู้เย็นแล้วมันเป็นรูปส่งให้มันละลายเลยพี่ มัน
เป็นทรงอะไรรูปทรงอะไรเอออะไร
เสาร์ที่นี้นะครับใครยังไม่ได้บัตรกอชาป๊อปนะครับ แต่ว่ามันในนี่แล้วนี่โซเอา
โซเอาโซเอาโซเอา
โซเอาไปแล้วจ้า
เสาไม่ใช่
I'm
คือชอบขายมาก
มารอได้เดี๋ยวไปรอชั้นตรงนี้
ไม่เจอ
หน้าฮอตรงลานจอดรถ
I'm
มีขายต่อ
โอ้ Maybelline New York เสียใจด้วยนะครับที่แบบว่า เราไม่ขายอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
ใส่แป๊บนึงนะขอให้เปลี่ยนสโลง
เอารถสกูปปี้ขึ้นมาขายข้างบนมาละ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวไปขับให้ ถ้าอยากขายขนาดนั้นนะครับสกูปปี้หิวข้าว
ไป
เดี๋ยวมีประชุมไง
พระขี่
เนี่ยอย่าเฮ้ย
ไม่แล้วก็ไปเอา
น้องไอ้น้องอย่า
เวฟ
เออ
ส่วนพี่เจฟนั้นนะชอบขี่ PCX
เออแล้วอะไรต่อ
เออ
แต่ตาอูชอบขี่สกูปี้
เออ ทำนองยังไงมายัง
เขาถอดออกละ
อะไรเข้ากัน
เขาบอกว่าก็ขายก็ถูกแหละแต่ไม่ชอบเพลงเท่าไหร่
แอมไม่นึกที่แอมโทรมาว่าไม่เข้า
โทรมา บอกว่า
ทำนอง
เพลง
เพลงน้องแปลกๆค่ะ สัมผัสไม่ถูกเลยแม้แต่นิดเดียว
พี่แอมโทรมาพอดีบอกว่าอยากให้เคลียร์หน่อย
นาราสาขาสอง
ครูภาษาไทยบอกไม่ถูกต้องเลยครับ
จริงนาราสาขาสอง
โอเคครับ
ไปเรื่อยใคร
อะไร
ขายของ
ที่มึงวิ่งไปรถล้มอ่ะที่ตากฝนไปอ่ะคือทำ
ขายได้ทุกอย่าง เออ
พรีเมียม
ตั้งใจอ่ะ
พอพี่กินมาตั้งใจ
แองเจลิก้าแองเจลิก้าน้องไม่ตามข่าวสารเลยเหรอโหช่วยตามข่าวสารหน่อยนะ
เออ
อันนี้พศอะไรครับพี่
แปด
68 68แล้วนะครับ2568นะ
ทำไมอ่ะ อย่า
ให้เขาไปหาเอง
เออ
ตอบแค่อิงชิล่าคนเดียว
อย่า
ครับ Hi from Philippines Hello Ti amo Ti amo สวัสดีครับ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ว่าอะไรนะ Love you หล่อกินคนน่ะ
ไม่บอกหรอก
เซอร์ไพรส์
กินใครดี
เฮ้ย
สวัสดีโบลิเวีย Hello from Bolivia พี่เห็นเอสเห็นแล้วเซ็กซี่เกินพี่ทุกคนเลยในนั้นที่เต้นละลายเซ็กซี่เกินผมดูแล้วผมเขิน นะฮะ ขอบคุณที่เอาเพลงผมไปเต้นนะครับผมได้ส่วนแบ่งมา อย่างนั้นผมได้ส่วนแบ่งให้ผมได้ส่วนแบ่งจาก เพลงผมบ้างนะ ปีละ 3,000 5,000 ก็ยังดี
เฮ้ยอย่าก้มเยอะ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวผมมันทิ่มคนดู
ไม่นะ อุ๊ย อันนี้คือขับรถไปไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกเลยนะครับ
ถูกตำรวจไม่จับ ค่ะ
Xin chào các bạn. Yes, I'm done working today. For the next, I'm going to rehearsal for this Saturday concert.
พี่อู๋ก็ถามว่า TikTok มีพรีเมียมไหมคะเขาจะซื้อข้ามโฆษณาไปเลย
ซื้อไปทำอะไร
พรีเมียมเหรอ
ออกข้ามโฆษณาเหรอ
อยากซื้อจริง
ไม่ได้นะครับ
โฆษณาเข้าก็เยอะเกินก็เลยอยากข้าม
มีซื้อ
เพราะโฆษณาคือ
ลูกค้าซื้อเยอะเกิน
ส่งเปกัสซัสไม่มีโฆษณาเลย
มันไม่มี
วิสุเนีย
โฆษณาถ้าอยากรีมูฟโฆษณาทุกคนส่งเปกัสซัส
ตรงอะไรนะอะไรกันเนี่ย
เปกัสซัส
พูดเล่นพูดเล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นอะไรอ่ะ
คือที่ผมพูดมาทั้งหมดอะผมล้อเล่นนะ ผมใช่ผมไม่ใช่คนที่แบบว่าอยากได้เงินแฟนคลับขนาดนั้น แต่มีความอยากได้อยู่บ้าง เพราะว่าวันนี้จริงๆมาหาแค่ค่ารถกลับ
เย้วันนี้เราจะมีคนเลี้ยงข้าวแล้ว
น้อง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 
น้องนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับไม่ใช่ รถผมอะน้องน้องขาวชื่อเลยนะลืมชื่อไปแล้ว
น้องข่าวอุ้ยสิ
ลืมชื่อมันไปแล้วด้วยซ้ำเพราะไม่ได้ขับเลย ครับไม่มีอะไรครับ
ใช่ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเข้าได้ค่ะ
โอเคไปก่อนแล้วฮะ ครับเพราะว่าต้องไปแบบล้างหน้าไปสระผมเลยออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
หาค่ารถ
แต่ช่วงนี้แบบว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยากทานวิตามินครับแล้วก็
เธอเขาบอกว่าหาค่ารถหรือหาค่าตั๋วเครื่องบิน
ค่ารถค่ารถค่ารถ สมัยนี้มันเศรษฐกิจมันแพง
เศรษฐกิจแพง
เศรษฐกิจมันแพงเลยเหรอ
แต่ว่า
เศรษฐกิจแพงพี่
เอาดิเอาดิ
พี่ปิ่นปีนี้เรามีไปกวางโจวปะ
อยากไปก็เดี๋ยวบอก
เปกัสซัสก่อนได้ไปแน่
ที่ไหนบอกมา
ตามสั่งเลย
ส่งเปกัสซัสมา
ก็อยากไปกวางโจว
อยากไปพิษณุโลก
ได้
นครปฐม
เดี๋ยวบอกให้ Honda Scoopy พาไป
โอเค
ไปสมุทรปราการแค่นี้พอใกล้
เกียร์
น่าจะขับเอง
ๆเดี๋ยวก็ไปเองนะ
ฟังอัลบั้มใหม่นะครับ มาชนบ้างพี่
เรามา spoil เพลงกันดีกว่าเรามา spoil เพลงกัน
<coughs>
โอ้ยขนลุกสู้จะเป็นอย่างนี้น้อง ขอโทษค่ะ
บอกให้จะ show me
อย่า
yeah มุก
อย่า
มุก
หมดเลยนะ
อะไรผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วผมว่าเชื่อว่าทุกคนไม่เชื่อหรอกหรือเชื่อไปทุกคนก็ล้ม
ฟังนะ ฟังนะ ตอนนี้มึงพูดอะไรอ่ะ เชื่อหมด เชื่อร้อยเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่เคยจับ spoil ผมได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะ
เราติดตลกเกินน้อง
ใช่ผมไม่ได้ตลกนะ ผมไม่ได้ตลก
ตลกติดเรา
ตลกติดเราเป็นแมวเป็นกระต่าย
นี่ นี่กระโต
ขอบคุณครับ เออ อะไรอยากขยับ ทำไมอ่ะ ไหนนะ อ๋อ ขอบคุณนะทุกคนไปแล้วนะ สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้มีอุปการคุณที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ Love you everyone. See you next time. Bye bye. I have to go already. Bye. วันนี้มันได้จริงๆผมปกติมันแปลกๆ
เฮ้ย